สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี ย้อนกลับไปประมาณ สามหรือสี่ วันที่แล้วนะครับ มีบทความเป็นบทวิเคราะห์ในหนังสือพิมพ์ Bangkok Today นะครับที่พยายามที่จะวาดภาพไปเห็นว่า ปัญหาของการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนนะครับสองเขื่อนนั่นก็คือเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์นั้น ปัญหาของการบริหารจัดการน้ำอย่างผิดพลาดในที่สุดนำมาสู่ปัญหาน้ำท่วมในปัจจุบันนะครับก็มีบทวิเคราะห์ออกมาจากหนังสือพิมพ์ Bangkok Today เสร็จแล้วเมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่วันเนี่ยทางเว็บไซต์ Manager นะครับก็มีบทความที่ เอาบทความของ Bangkok Today เนี่ยมามาแบ่งออกเป็นส่วนๆแล้วก็วิเคราะห์ย้อนกลับไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาที่ Bangkok Today ได้นำเสนอนั้นเป็นเนื้อหาที่ในที่สุดแล้วไปใส่ร้ายป้ายสี รัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะว่าได้วางยาทิ้งไว้กับรัฐบาลนี้ แล้วก็เป็นที่มาของปัญหาน้ำท่วมในปัจจุบันนะครับผมไม่แน่ใจว่า Bangkok Today ถูก หรือ เอ เอส ที วี Manager ผู้จัดการถูกคือพูดตามตรงตอนนี้เนี่ย ผมก็ไม่รู้แล้วว่าความเป็นจริงของเรื่องของเหตุผลที่น้ำท่วมในครั้งนี้เอาแบบต้นตอของปัญหาจริงๆมันคืออะไร เพราะว่ามีกูรูออกมาหลายคนเหลือเกินนะฮะก็ไม่รู้จะฟังใคร แต่ว่าอย่างไรก็ดีเรื่องนี้น่าน่าลองคิดดูนิดหนึ่งนะครับน่าลองคิดดูนิดหนึ่งเดี๋ยวจะขอเอาบางบางช่วงบางตอนของบทความของ Bangkok Today เนี่ยมานำเสนอนะครับแล้วจะเอาที่กรม ไม่ใช่กรมที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขาชี้แจงด้วยนะฮะ หนังสือพิมพ์ Bangkok Today ก็บอกว่า เขาเอากราฟมาให้ดูด้วยซ้ำไปก็บอกว่าในช่วงวันที่ สิบสาม สิงหาคมเนี่ย เขื่อนภูมิพลแล้วก็เขื่อนสิริกิติ์มีความจุน้ำพุ่งสูงขึ้นไปถึง แปดพันสี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วทำให้เมื่อเจอพายุเข้าไป สามถึงสี่ ลูกติดๆกันเนี่ยน้ำในเขื่อนทั้งสองก็จะขยับขึ้นมา อย่างรวดเร็ว เมื่อน้ำในเขื่อนสิริกิติ์แตะระดับ เก้าพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรเขื่อนภูมิพลแตะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรในในต้นเดือนกันยายนจึงทำให้เขื่อนนั้นต้องเร่งระบายน้ำและกลายเป็นมวลน้ำจำนวนมหึมาที่เกิดขึ้นในขณะนี้นั่นเอง และกลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในขณะนี้ นะครับประกอบกับในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมมีการเลือกตั้งทำให้เกิดช่วงสูญญากาศทางการเมือง รัฐบาลนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่จนถึงต้นเดือนสิงหาคม ทำให้การดูแลระดับน้ำในเขื่อนอยู่ในการดูแลรับผิดชอบของกรมชลประทาน นะถ้าผมอ่านบทความนี้อย่างครบถ้วนเนี่ย กรมชลประทานก็คงจะรับไปอย่างเต็มๆด้วยอย่างที่หลายคนได้วิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน้านี้ จึงต้องไปฟังคำพูดของดร.สมิทธรรมสโรจน์ด้วยนะครับที่ได้เคยพูดไว้เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำโดยที่ตั้งสมมติฐานที่ผิด เกี่ยวกับภูมิอากาศ แล้วก็การระบายน้ำออกมาในจังหวะที่ปล่อยให้ วิกฤตน้ำท่วมในรอบนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้มุมมองที่ว่าปัญหาน้ำท่วมคราวนี้เกิดขึ้นเพราะ การบริหารเขื่อนผิดพลาดเนี่ยมันไม่ใช่เป็นมุมมองที่เฉพาะบางกอกทูเดย์ หรือเป็นมุมมองของเฉพาะที่ดร.สมิทธรรมสโรจน์ได้เคยพูดเป็นมุมมองที่ผมได้เคยพูดในรายการนี้ และผมคิดว่าหลายคนในสังคมบรรดา expert กูรูเกี่ยวกับน้ำท่วมในครั้งนี้ก็คงจะยอมรับว่าอย่างน้อยส่วนหนึ่งนะฮะ ของปัญหาน้ำท่วมตอนนี้ก็คือว่าคนที่นั่งอยู่บริหารกดปุ่มระบายน้ำหรือกักเก็บน้ำในเขื่อนต่างๆของประเทศไทยเนี่ย คนที่นั่งอยู่ ในตำแหน่งบริหารของเขื่อนต่างๆเหล่านั้นเนี่ยต้องรับผิดชอบไปด้วยในรอบนี้ไม่ได้รับผิดชอบทั้งหมดนะฮะแต่อย่างน้อยรับผิดชอบ ด้วยว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา คราวนี้ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งน่าสนใจเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ทราบว่า คนที่มีอำนาจ คนที่มีอำนาจกับเขื่อนที่มีอำนาจไม่ใช่เฉพาะกรมชลประทานแต่ว่ามีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกฟผ.เขาชี้แจงเรื่องนี้เขาบอกว่า เขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์เก็บ กักน้ำปริมาณจำนวนมากไว้ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน เพื่อบรรเทาสภาวะอีกครั้งนะฮะเพื่อบรรเทาสภาวะน้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลาง ซึ่งแม้ว่าจะมีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำทั้งสองเขื่อนมากถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ก็มีการระบายน้ำออกกัน นะฮะแต่ก็มีการระบายน้ำออกกัน รวมนะฮะกันเพียง สี่พันเก้าร้อยสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรโดยให้เก็บกักน้ำไว้รวมทั้งสิ้น หกพัน กับ ยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขาชี้แจงบอกว่าหากปริมาณน้ำจำนวนนี้ไม่ได้ถูกกักเก็บไว้ในเขื่อนทั้งสอง จะส่งผลกระทบต่อภาวะน้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลางมากขึ้น อ่านี่เป็นสิ่งที่ควรจะรู้ไว้ นะฮะ ถ้าเขาไม่กักเก็บน้ำไว้บ้างก็อาจจะเป็นไปได้ว่าน้ำมันจะท่วมในภาคกลางมากขึ้น ซึ่งแสดงว่าเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์ที่เก็บน้ำไว้บ้างซึ่งบางคนไปมองว่า มากเกินไปเนี่ย จริงแล้วเก็บไว้เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วมในภาคกลาง อย่างไรก็ดีมวลน้ำที่ระบายออกมาจากเขื่อนทั้งสองจะใช้เวลาเดินทางมาถึงกรุงเทพประมาณสองสัปดาห์ จึงไม่ส่งผลต่อมวลน้ำก้อนใหญ่ที่โอบล้อมกรุงเทพมหานครอยู่ขณะนี้ ประกอบกับน้ำจากพื้นที่ในภาคเหนือและภาคกลางตอนบนที่กำลังมีปริมาณลดลงเป็นลำดับ จริงแล้วทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้ ชี้ให้เห็นอย่างน้อย สองประการ ประการแรกก็คือว่าที่มีการกักเก็บน้ำไว้และมีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่ามากเกินไป เขากักเก็บน้ำไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มีน้ำท่วมมากขึ้นในพื้นในพื้นที่ส่วนภาคกลางของประเทศ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นก็คือว่า เวลาคนจะโทษ นะกรมชลประทานเนี่ยบางทีควรจะไปโทษการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแทน เพราะว่าอาจจะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลตัวจริง ในการบริหารจัดการน้ำในเขื่อน ไม่ใช่กรมชลประทาน นะนั่นเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมได้ จากโขดนี้แต่ก็น่าลองคิดดูว่าต้นตอของปัญหาคืออะไรไม่ใช่ว่าจะหาแพะรับบาปนะแต่ว่าจะหาแนวทางในการป้องกันไม่ให้น้ำมันท่วมอย่างนี้อีก ในปีหน้าหรือปีถัดไป พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมามีหลายประเด็นนะครับในรายการ The Daily Dose องค์กร Reporters Without Borders เขาได้ออกเป็น หนังสือออกมานะครับเล่มใหม่ที่ หรือเป็นรายงานนะครับซึ่งคุณสามารถอ่านในเว็บไซต์ก็ได้แต่ว่าเขาก็จะตีพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือฉบับใหม่เกี่ยวกับ ประเทศไทยแล้วก็ประเทศอื่นๆในโลกที่มีปัญหา ในการ กีดกั้นการทำงานของสื่อมวลชน นะครับอันนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงประเทศไทยว่าเป็นประเทศที่สื่อนั้นไม่มีสิทธิเสรีภาพอย่างสมบูรณ์แบบในการ รายงานข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสังคมนะครับไม่มีสิทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์อำนาจนำ ในแบบที่ควรที่จะสามารถทำได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็น่าลองกันดูแต่ว่าผมชอบที่เขาดีไซน์ในตัวเว็บไซต์ ที่เขาทำขึ้นมาเฉพาะกิจเฉพาะงานนี้นะฮะคือ Reporters Without Borders เนี่ยเข้าไป set up ทำเว็บไซต์อีกเว็บหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเว็บว่า censorship ขีด hyphen paradise นะฮะ censorship ขีด hyphen paradise ซึ่งทำแบบล้อเลียนแล้วดูแล้วตลกดีเหมือนกัน นะฮะเขามีภาพจากประเทศเวียดนาม นะฮะเขามีภาพจาก ประเทศไทยนะนั่นคือภาคใต้เขามีภาพจากประเทศเม็กซิโก แล้วเขาก็พยายามชี้ให้เห็นว่าแต่ละประเทศต่างๆเหล่านี้นั้นน่าไปท่องเที่ยวเหลือเกินนะเห็นเกาะไหมเห็นเรือไหมเห็นทะเลน้ำใสสวยงามภาคใต้ของไทยเขาก็บอกว่าเมืองไทยก็น่าท่องเที่ยวเม็กซิโกก็น่าไปเที่ยว นะเวียดนามก็น่าไปเที่ยว เสร็จแล้วเขาก็บอกได้ว่าแต่ประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ยถึงแม้ว่าเป็นประเทศที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปได้เนี่ยเป็นประเทศที่ยังขาด หลักการบริหาร แบบที่ ให้คนนั้นมีสิทธิ์ ในการแสดงความคิดเห็นอย่างสมบูรณ์แบบแบบที่ควรจะเป็น เขาบอกว่าในเวียดนามเนี่ยสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานนี่ไม่ต้องพูดถึง ในเม็กซิโกเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นบล็อกเกอร์คุณเขียนบล็อกต่างๆนะบางทีอยู่ดีๆคุณอาจจะถูกลักพาตัวไปก็ได้คุณเขียนบล็อกวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล ส่วนในประเทศไทยก็มีปัญหาเรื่องกฎหมายหมิ่น นะครับซึ่งละเมิด สิทธิขั้นพื้นฐานในการแสดงความคิดเห็นของประชาชน นะครับซึ่งอันนี้ Reporters Without Borders เขาก็ มีบทความรายละเอียดอย่างครบถ้วนนะครับ คนใดสนใจน่าลองอ่านดูฮะมีหลายภาษาฝรั่งเศสก็มีอังกฤษก็มีนะฮะ ใน censorship ขีด hyphen paradise ที่แปลว่าสวรรค์นะสวรรค์ ของผู้ที่ ชอบเซ็นเซอร์ ถึงเวลาของช่วง Global Voices รัฐบาลของบารักโอบามาอาจจะไม่ได้เข้ามามี ส่วนร่วมในการ เลือกคนที่จะมาเป็นตัวแทนของพรรค Republican นะฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีถ้าคุณดู ยุทธศาสตร์ของที่ปรึกษาของประธานาธิบดีสหรัฐบารักโอบามา เดวิดพลัฟเนี่ยเป็นคนที่เป็นมือซ้ายของโอบามาเนี่ยนะฮะ ชัดเจนว่าเขากลัวที่จะเห็นมิตรรอมนีย์อดีตผู้ว่าการรัฐแมสซาชูเซตส์เนี่ยมาเป็นตัวแทนของพรรค Republican เพราะว่ามิตรรอมนีย์นั้นมีโอกาสที่จะชนะโอบามาไงฮะไม่เหมือนกับคนอื่นๆอย่างเช่นเฮอร์แมนเคนหรือริกเพอร์รี่อย่างน้อยที่นี่คือความเชื่อของทำเนียบขาว ว่าถ้าเกิดมิตรรอมนีย์ได้เป็นตัวแทนของพรรค Republican เนี่ย จะมีประชาชนที่ปกติอาจจะเลือกโอบามาและเป็นประชาชนที่ปกติจะเลือกตัวแทนของพรรคเดโมแครต อาจจะยอมหันไปเลือกมิตรรอมนีย์แทน มิตรรอมนีย์ has no core นะเป็น quote จากมือซ้ายของโอบามา ซึ่งเป็นการ กล่าวหามิตรรอมนีย์ในแบบที่แรงเกินกว่าปกติประธานาธิบดีสหรัฐที่อยู่ในตำแหน่งเขาจะทำ นะก็ปล่อยให้คนนี้ออกมาเป็นเป็นเหมือนเงามืดของโอบามาที่ออกมากล่าวหาว่ามิตรรอมนีย์นั้นเป็นคนที่ไม่มีหลักการไม่มีกระดูกสันหลัง has no core เล่นแรงนะฮะเล่นแรงแล้วจนถึงตอนนี้มิตรรอมนีย์ก็ยังไม่ตอบโต้ มิตรรอมนีย์เองก็ไม่เข้ามายุ่งในความขัดแย้งระหว่าง แคนดิเดตอีกสองคนของพรรค Republican เฮอร์แมนเคนกับริกเพอร์รี่ ริกเพอร์รี่เนี่ยเป็นคนปล่อยข่าวให้เว็บไซต์ politico dot com ว่าเฮอร์แมนเคนคนผิวดำนะฮะที่เคยบริหาร Godfather Pizza เนี่ย ว่าเฮอร์แมนเคนนั้นเคยล่วงละเมิดทางเพศ อดีตพนักงานในเครือบริษัท ถึงสองคนหรือไม่ก็สามคนก็มีการปล่อยข่าวมาจากค่ายของริกเพอร์รี่ ก็ริกเพอร์รี่กับ กับเฮอร์แมนเคนก็ซัดกันไปซัดกันมามิตรรอมนี่ก็นั่งดูเฉยๆ แล้วมิตรรอมนี่ก็ยังไม่ชกกลับไปที่เดวิดพลัฟ น่ากลัวฮะมิตรรอมนี่ตอนนี้กำลัง หาเสียงได้อย่างรอบคอบมากแล้วก็รัดกุมมากแล้วก็มีโอกาสสูงที่จะได้เป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกัน แล้วก็มีโอกาสสูงด้วยที่จะชนะโอบามาในการเลือกตั้งพฤศจิกายนปีหน้า พักกันสักครู่ครับ Daily Quote วันนี้จากภาพยนตร์ In Time วันพฤหัสบดีที่แล้วผมได้มีโอกาสไปชมภาพยนตร์เรื่องใหม่นะครับเพิ่งเพิ่งเข้าโรงภาพยนตร์นะครับแล้วก็แนะนำให้ท่านผู้ชมไปชมนั่นก็คือภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า In Time ดาราแสดงนำชายก็คือจัสติน ทิมเบอร์เลกนะครับอดีตนักร้องชื่อดังของวง อินซิงค์ ซึ่งปัจจุบันก็ มาเป็นนักแสดงที่มีความสามารถหลากหลายนะครับเล่นภาพยนตร์เรื่อง The Social Network นะครับเล่นเป็นชอนพาร์เกอร์ผู้ก่อตั้ง Napster แล้วก็ดารานำ หญิงในเรื่องของ In Time ก็คือ Amanda Seyfried นะฮะแสดงภาพยนตร์เรื่อง Chloe นะฮะคราวนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของดาราแล้วฮะเพราะว่า Justin Timberlake กับ Amanda Seyfried ก็ ก็เล่นได้อย่างดีแล้วก็ ออกมาแล้วแบบตีบทแตกดีนะฮะแล้วก็หน้าตาทั้งหล่อทั้งสวยทั้งคู่แต่ว่าที่ผมชอบจากภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งหนึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมแนะนำให้ ท่านผู้ชมไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ In Time เนี่ยก็เพราะถึงสิ่งที่ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ได้สอน คือภาพยนตร์เรื่องนี้นั้น สะท้อนสังคมในยุค ที่ เศรษฐกิจนะและการเมืองนั้น อยู่ภายใต้การบริหารจัดการแบบที่ คนส่วนใหญ่นั้นไม่สามารถเข้าถึงอำนาจได้ คือคนส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าถึง โอกาสที่จะแสวงหารายได้ที่จะ ร่ำรวยมหาศาล โอกาสที่จะข้ามชนชั้น จากความยากจนมาสู่ความร่ำรวย โอกาสที่จะเข้าถึงอำนาจแม้กระทั่งอำนาจทางการเมือง โอกาสที่จะเข้ามาเป็นผู้ที่มีอำนาจในการบริหารจัดการประเทศ นะมันสะท้อนถึงสังคมแบบที่มีความเหลื่อมล้ำสูงไม่ว่าจะเป็นสังคมของประเทศที่ กำลังพัฒนานะอย่างเมืองไทย สังคมของประเทศที่ด้อยพัฒนาอย่างคิวบาหรือเฮติ นะสังคมของประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างสหรัฐ นะภาพยนตร์เรื่องนี้มันสะท้อนถึงระบบเศรษฐกิจทุนนิยม และระบบการปกครองแบบที่เป็นระบบแบบเผด็จการที่ประชาชนนั้นไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงอะไร quote ที่ผมดึงมาเป็น Daily Quote ในวันนี้นะฮะ For few to be immortal นะสำหรับให้คนเพียงไม่กี่คนเป็นอมตะหรือสามารถอยู่รอดได้ Many คนส่วนใหญ่หรือคนเป็นจำนวนมาก has to die นี่เป็นคำพูดของฟิลิปไวส์นะฮะซึ่งเป็น character ที่เล่นโดยวินเซนต์คาไตเซอร์นะจากภาพยนตร์ In Time นี่แหละ เขาบอกว่า for a few to be immortal นะ many has to die คือมันนั่งมันนั่งคิดได้เยอะว่าใน ในการ ในการที่จะ สร้างสถาปัตยกรรมทางเศรษฐกิจ นะสร้างสถาปัตยกรรมทางเศรษฐกิจ ที่ให้คนส่วนใหญ่นั้นกลายเป็นเพียง หมากหรือเป็นหน่วย ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจระบบใดระบบหนึ่งเนี่ย ในที่สุดแล้วเนี่ยต้องเสียสละ นะ ความสุขของคนจำนวนมาก เพื่อ ความสุขของคนจำนวนน้อย อันนี้ถ้าวิเคราะห์ไอ้ไอ้ไอ้โขดนี้ในมุมของผู้ที่ เขาเขียน screenplay ของเรื่อง In Time นี้นะ เขากำลังมองว่าระบบเศรษฐกิจทุนนิยมที่มีอยู่นั้นในที่สุดเนี่ย ทำให้คนส่วนใหญ่นั้น ต้องเป็นผู้ที่ยอมเสียสละ ให้กับคนส่วนน้อย แต่ว่าผมนั่งดูรายการนี้แล้วผมนั่งคิดไปถึงเรื่องอื่นๆมากมาย ผมนั่งคิดไปถึงการปฏิวัติประชาชนที่เราได้เห็นในตะวันออกกลางผมนั่งคิดถึงตุนิเซียผมนั่งคิดถึงลิเบีย ผมนั่งคิดถึงอียิปต์ ผมนั่งคิดถึง การที่ประธานาธิบดีบาชาร์ อัลอาซาดในซีเรียนั้นต้อง ต้องอยู่รอด ด้วยการใช้กำลังทางทหารเข้าไปบริหารจัดการประชาชนในแบบที่เข่นฆ่าคนส่วนใหญ่เพื่อให้อำนาจนำในซีเรียนั้นอยู่ได้ต่อไปนั่นก็คือตระกูลอัลอาซาด ผมคิดถึงการบริหารจัดการอำนาจในซาอุดิอาระเบีย ในบาห์เรน แล้วก็ในประเทศอื่นๆที่บริหารในรูปแบบที่ไม่เป็นประชาธิปไตย ภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องไปดูกันนะ In Time Justin Timberlake กับ Amanda Seyfried ดีมากนะ In Time for a few to be immortal sometimes many has to die ตลาดหุ้นวันนี้นะครับปรับลดลงมา แปดจุดสองสี่ จุดนะครับ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้าน ดัชนีนั้นปิดอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้าหก นะครับ นั่นก็คือ High ประจำวันนี้ด้วยนะครับ Low ก็คือ เก้าร้อยสี่สิบห้าจุดสี่ นะครับ มูลค่าการซื้อขายอีกครั้ง สองหมื่น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้าน มีเรื่องจะเล่าให้ฟังครับมีเวลาเล่านิดนึงประมาณสามนาทีครึ่งเมื่อวานผมไปรับประทานอาหารค่ำที่โรงแรม Four Seasons นะฮะคือบังเอิญเพื่อน เขาจะเลี้ยงให้เพราะว่าในอีก ไม่กี่วันเนี่ยหรืออาจจะไม่กี่สัปดาห์เนี่ยผมอาจจะมีบุตรนะฮะเป็นลูก คนแรกนะเพื่อนเขาเลี้ยงให้ ไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับไม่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 เข้าใจถึงความรู้สึกของประชาชนตอนนี้ที่น้ำท่วมนะเพื่อนเขาจะเลี้ยงให้ก็ไปที่โรงแรม Four Seasons เสร็จแล้วผมเห็นคนคนหนึ่งที่ ที่ทวิต Twitter เนี่ยนะฮะเมื่อวานเนี้ย Twitter แบบที่เขาเรียกว่า put your foot in your mouth Twitter แบบที่ทำให้วันนี้เสียหายแล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ในแบบที่สงสัยกู้ไม่กลับ Twitter แบบที่เอาเหมือนกับเอาเท้าตนเองนั้นเข้าปากตนเองไปเลย คนที่ Twitter อย่างนั้นเนี่ยเมื่อวานอยู่ที่ Four Seasons แล้วก็ผมก็เห็นจิบไวน์ จิบไวน์อย่างดูเหมือนว่า มีความสุขดี นะฮะก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจว่านั่นคือ setting ของที่มาของ Twitter ที่เป็นเรื่องอื้อฉาวเมื่อคืนนี้ แล้วก็เจอกระแสตอบกลับไปเมื่อเช้านี้ พูดถึงเรื่องไวน์เนี่ยนะฮะ ท่านผู้ชมรู้ป่ะฮะว่ามีการสังหารโอซามาบินลาเดน แล้วรัฐบาลที่ส่งทีมหน่วย Navy SEAL นาวิกโยธินมารีนของสหรัฐเข้าไปสังหารบินลาเดนก็คือรัฐบาลของบารักโอบามา รัฐมนตรีกลาโหม ของ รัฐบาลบารักโอบามาก็คือลีออนพาเนตตา พูดถึงเรื่องไวน์เนี่ยนะฮะ คุณรู้เปล่าว่าไวน์ที่ใช้ในงานเซิร์ฟกับรัฐมนตรีกลาโหม เพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะของรัฐบาลสหรัฐในการ ล่าสังหารโอซามาบินลาเดนสำเร็จ ไวน์นั้นเนี่ย มาจากปีคริสตศักราช หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ราคาขวด ไม่ต่ำกว่า สามแสน บาท เป็นไวน์ ชาโตลาฟีต เดอะโรธชิลด์ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ชาโตลาฟีตโรธชิลด์ ที่ฉลองความตายของโอซามาบินลาเดน นะฮะแล้วคนที่นั่งจิบไวน์นั้นก็คือลีออนพเนตตารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สหรัฐนะฮะก็เขาฉลองความตายของบินลาเดนด้วยชาโตลาฟีต หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ นะซึ่งก็ อยากจะลองจิบดูเหมือนกันว่าอร่อยขนาดไหน นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
How incidentally, I think what we're seeing.